สวัสดีครับ จากร้าน sirisiam นะครับ วันนี้จะรีวิวจอ Android รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นจอ 2K ความละเอียดหน้าจอ 2000 คูณ 1200 นะครับ ติดตั้งในรถ Toyota Camry Hybrid ปี 2012 นะครับ ระบบเดิมทุกอย่างรองรับการใช้งานเหมือนเดิมนะครับ control พวงมาลัยกล้องมองหลังต่างๆ ใช้ได้หมดนะครับ ตัวนี้หน้าจอจะชัดมากครับ เป็น 2K นะครับ เมนูเรียบง่าย ปัดซ้ายขวาใช้งานได้เลยนะครับ มี Apple CarPlay Android Auto นะครับ รุ่นนี้เป็น Android 12 RAM 8 ROM 128 นะครับ แรงสุดในตลาดละ ตอนนี้ภาพคมชัดมากสมจริงครับ มาลองดูวิดีโอกันนะครับ ตัวนี้วิดีโอภาพจาก 2K จากตัวเครื่องนะครับ นะครับ ความคมชัดระดับ 2K ภาพคมชัดมากเลยนะครับ ลื่นไหลเลยครับ นะครับ คมจริงๆครับ ตัวนี้ลื่นมาก ไม่มีปุ่มด้านข้างนะครับ ปุ่ม volume เสียงได้หายหมดนะครับ ไม่มี จะไปอยู่ด้านล่างแทนนะครับ เป็นตัวสไลด์ขึ้นสไลด์ลงนะครับ volume บวกลบต่างๆจะอยู่ในนี้หมดนะครับ นะฮะ แล้วก็เก็บเพื่อสไลด์หน้าจอเต็มนะครับ ไปดูฟังก์ชันของ Apple CarPlay กันนะครับ ตัวนี้เป็นแบบไร้สายนะฮะ นี่ครับ ตัวนี้ในการเชื่อมต่อไปแล้วนะครับ การเชื่อมต่อแค่ผ่านระบบบลูทูธแค่นั้นเองครับ แล้วก็สามารถใช้งานตัวของ Apple CarPlay ได้แล้วนะครับ ในโหมด Apple CarPlay นะครับ จะเป็นพวก Google Map เลยจะเป็น แผนที่ต่างๆ โทรศัพท์ใช้ได้หมดนะครับ กับโหมดหน้าจอของรถก็กลับไปโหมดนี้นะครับ กล้องมองหลังนะครับ ตัวนี้เป็นคันนี้ติดตั้งกล้อง 360 ด้วยนะครับ ก็เลยทำให้กล้องมันมุมมองจะเยอะหน่อย นะครับ ใช้งานได้ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ โทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0800528998 ขอบคุณครับ